ำอ้อยนะคะ จากยายน้องไอรีนนะคะ คุณน้ำอ้อยนะคะ จากคุณทิพย์นะคะ สวัสดีจ้าน้องแมวนะคะ จากคุณน้ำอ้อยนะแมวแมวนะคะ จากทิพย์เบนเยียมนะคะ สวัสดีจ้าเงินมานะคะ จากยายน้องไอรีนนะคะ สวัสดีจากพี่ทิพย์นะคะ จากยายน้องนะคะคุณทิพย์นะคะ จากคิวเพชรนะคะดานดานดานนะคะ จากคุณน้ำอ้อยนะคะ สวัสดี จ้าน้องทิพย์เบนเยียมนะคะ จากยายน้องไอรีนนะคะ คุณคิวนะคะ จากที่เบนเยียมนะคะ สวัสดีค่ะยายน้องนะคะ จาก คุณน้ำอ้อยนะคะ พี่น้ำอ้อยค่ะนะคะ จากแมววินนะคะ พี่น้ำอ้อยนะคะ จากคิวเพชรเลิฟเก้านะคะ จากคุณน้ำอ้อยนะคะยายน้องแอรีนนะคะ จากคุณทิพย์นะคะ ขอบคุณนะคะ เดี๋ยวโอ้ย ไปช่องของคิวเพชรเอา FC Patu พาทำเข้าไปเม้นไม่ได้ แต่ก่อน จะทำให้มันเป็นแนวนอนเนาะแนวนอนแล้วก็ มันก็จะเด้งให้เป็นอีกฝั่งหนึ่งแล้วก็สามารถที่จะไปคลิกตรงข้อความได้ แล้วก็สามารถมากลับมาเราเมนได้ แต่ว่าตอนที่เข้าหา คิวเพชรไม่สามารถที่จะทำอะไรได้เลยนะคะ แค่แต่ว่าเข้าได้แต่ทำอะไรไม่ได้ ก็เลยเอาข้าวเจ้าเข้าไปถึงได้ ถึงเอาตอนแรกก็เอาของ เอา Patu พาทำเนาะเอาช่องใหญ่เข้าไปอ่ะเมนแล้วก็บอกว่า เอา FC เข้าไปเมนไม่ได้ ก็เลยเอา เครื่อง ข้าวเจ้าไปดูนะคะ ไม่รู้ว่าเป็นอะไร เดี๋ยว มาอ้วนบอกว่า Patu ก็เอาช่อง FC เข้ามาสิมันจะเอาเข้ามาได้ยังไง ก็ในเมื่อมันเม้นไม่ได้มันทำอะไรไม่ได้ จะเอาเข้ามาได้ยังไงมาอ้วนพูดก็เลยงงมาอ้วน มันจะเอาเข้ามาได้ก็เอาเข้ามาไม่ได้ มันมิ้นไม่ได้มันทำอะไรไม่ได้ เราเอาเข้าไปแล้วมันก็เหมือนกับเราไม่ได้เข้าเนาะเราดูให้น้องแต่ว่าเราทำอะไรไม่ได้ก็คือกดไลค์กดแชร์อะไรกดไลค์ให้น้องได้เสร็จสับแต่ว่าเราไม่สามารถที่จะคอมเมนต์อะไรเนี่ยน้องได้ มันก็เหมือนกับ แล้วจะไปเห็นได้ยังไง มาอ้วนบอกว่าเอา FC เข้ามาสิเอา FC เข้ามาได้ยังไง ก็เอาเข้ามาไม่ได้ว่าจะล้างประแจก็ต้องไปล้างหลังบ้านโน่น มันถึงจะได้ เราบอกโอ๊ยตายแล้ว ร้อนเปิดพัดลมเครื่อง ต้องได้ให้หมอ เอาพลาสเตอร์ติดให้หมดเลยนะคะ แต่ว่ามันดีอย่างหนึ่งถ้าว่าแต่ว่าเวลาเราเอาพลาสเตอร์ตัวนี้ออกเนาะเอาพลาสเตอร์ตัวนี้ออกแล้วมันจะเหมือนกับมันเส้นมัน แต่มันจะปวดปวดมากกว่าเดิมอีกเวลาเอาไอ้ตัวนี้เอาพลาสเตอร์เอาพลาสเตอร์แก้ปวดเนาะ แล้วเหมือนกับตอนแรกๆมันก็จะปวดปวดนิดนึงเพราะเอาพลาสเตอร์ออกเนาะแต่มันสักพักมันถึงจะหาย ก็เลยว่าโอ้ ชีวิต ทุกคนก็ระวังเด้อพยายามหมุนไหล่นะคะยืดไหล่แต่ว่าตัวเองตูน่ะคือทำตลอดนะแต่ว่ามันจะเป็นก็เป็นโดยไม่รู้สาเหตุว่ามันเป็นยังไงนะคะ เป็นโดยที่เราก็คือเราดูแลตัวเองตลอดเพราะว่าข้างนี้มันจะเป็นตลอดเราก็ดูแล้วก็ลูบฝ่าตลอดทำอะไรตลอดมันก็เป็นนะคะ ก็ยังงงกับตัวเองแล้วก็ไปวันนี้ก็ไปปรึกษาหมอเนาะหมอก็บอกพี่ก็ทำให้มันเจ็บไปเลยบอก มันเจ็บไปเลยมันเจ็บแล้วมันพี่เอาเจ็บครั้งเดียวเลยบอกตายแล้วเจ็บครั้งเดียว แค่ยกแล้วก็ยังยกไม่ได้แล้วเนาะ ไม่ใช่ ก็เลยโอ้ตายละ ดูแลตัวเองเด้อนะคะอย่าให้เป็นเหมือนกับ Patu นะคะพยายามดูแลตัวเองพยายาม หมุนแขนนะคะทำกายภาพทำ ออกกำลังแขนนะคะ ตลอดนะคะเดี๋ยวจะมีปัญหา นี่เสื้อชั้นในก็ใส่แต่ก่อนใส่ได้แต่วันนี้นะคือใส่ไม่ได้แล้วทำไม่ได้แล้ว แต่ว่า บริหารไหมตามที่ ที่เขาบอกว่าต้องทำแบบนี้นะทำทุกวันนะคะทำทุกวันแต่ก็มันก็ไม่ดีขึ้นแต่ตอนนี้พูดถึงเรื่องสุขภาพอย่างเดียว มันก็คือมันไม่ดีขึ้นที่จากที่เรา ว่าสมควรที่มันจะหายเนาะก็คือทำแล้วยิ่งเป็นหนักกว่าเดิมไม่ใช่ว่าทำไปทำแล้วมันจะโอเคแต่นี่ทำแล้วยิ่งหนักแต่ว่าเราก็ไป เพราะว่า ดีกว่าเราไม่ไปเนาะ ไปไม่หายก็ไปนะครับไปทำ